สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้มาแนะนำแอปเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็คือ Kokobot นะครับก็เป็นแอปสะสมคะแนนนะครับเพื่อถอนเข้า True Money Wallet นะก็มาอัปเดตนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคะแนนมันรู้สึกว่ามันจะอัปเกรดขึ้นนะ แต่ก่อนเนี่ย rate การถอนนะครับอยู่ที่ถ้าถอนเข้า True Money Wallet ครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่านะ เกือบ สี่หมื่นสองพัน นะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่มมาอีก หกพัน คะแนนนะครับถือว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมถอนไปล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง มกราคม วันนี้เนี่ยวันที่ สิบหก นะครับก็ ประมาณ สาม อาทิตย์กว่านะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็สะสมไปเรื่อย น่าจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงได้ถอนนะครับเพราะว่าวันหนึ่งผมได้คะแนนอยู่ประมาณพัน พันเอ็ด พันสอง พันสาม ประมาณนี้นะถ้ากดรับโบนัสด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ คะแนนก็ประมาณเท่ากับ หนึ่ง บาท ตอนนี้เนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ วันหนึ่งเนี่ย อ่าผมจะได้อยู่ประมาณ สอง บาทกว่าเกือบ สาม บาทนะ แต่ก่อนเนี่ยจะได้วันละ สาม บาทกว่านะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรมันก็ยังถือว่าได้เยอะกว่าแอปอื่นอยู่อ่ะโดยเฉลี่ยนะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ย อืมอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้กดรับตั้งแต่ผมถอนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับอ่ะ ได้ สี่พันแปดร้อย คะแนนนะครับอ่ะถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ สิบ บาทนะ เฉลี่ย สี่ร้อยแปดสิบ คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ อันนี้เนี่ยก็เท่ากับ สิบ บาทนะ อันนี้เนี่ยก็รอไปก่อนนะครับ ผมค่อยมาถอนอีกทีนึง ก็หาวันละ สองสาม บาทไปก่อน อืม ก็ประมาณนี้ ถ้าผมกดรับมาก็ จะอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่หมื่นเก้าพัน คะแนนนะ เอ้ย สามหมื่นเก้าพัน คะแนน ก็ยังขาดอีก เก้าพัน คะแนน ก็สะสมไปประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงได้นะครับ อ่ะ การรับคะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยหลักๆผมจะกดรับเฉพาะพวก อ่า ยี่สิบห้า คะแนนพวกนี้นะครับเป็นหลักเลย หรือถ้าใครถนัดทำแบบสอบถามก็สามารถทำแบบสอบถามได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยเราก็เข้าเช็คเรื่อยๆนะครับ เข้าเช็คทุกชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีให้ทำเรื่อยๆนะ อ่ะ เช่นตัวนี้นะครับให้เลือกรูปเนี่ยเราก็เลือกตอบนะครับ อ่ะ เลือกเอาตัวไหนก็ได้นะที่เป็นพวกผลไม้ หรือว่าไม่ตรงเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ เช่นรถเนี่ย อันนี้เนี่ยผมตอบรถเฉยๆก็ได้นะ เราไม่ต้องเขียนรถบรรทุกรถสปอร์ตรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาสั้นๆก็ได้นะที่แล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับ อ่า ในส่วนของโบนัสเนี่ย อันนี้เนี่ยมันจะรับ อ่า ทุก เก้าโมงเช้านะครับ ของแต่ละวันเนี่ยมันจะรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำแต่ละวันนะครับ หรือถ้าเราทำแบบสอบถามผ่านก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะรวมให้นะครับ ก็ประมาณนี้ อีกอันนึงในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ใครที่สมัครต่อผมเนี่ยจะได้รับ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ส่วนผมจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนนะ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ จะได้สูงสุด หนึ่งหมื่น นะครับ เช่นถ้าเพื่อนๆทำได้ หนึ่งร้อย คะแนนเนี่ยผมจะได้ อ่า สิบ คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ ถามว่ามันได้เยอะ มัน มัน มันไม่ได้ไม่เยอะหรอก แต่ว่ามันช่วย อ่า ให้เราได้ถอนไวขึ้นนะครับ เช่นเนี่ยผมมาเกือบเดือนละ ได้คะแนน สี่พันแปดร้อย คะแนน ถามว่าคนสมัครต่อผมกี่คนนะครับ อ่า ก็ประมาณ หกสิบ กว่าคนนะครับ ประมาณนี้ อืม ก็ยังถือว่ายังได้ช้าอยู่นะ มันได้ไม่ได้เยอะบือหวาอะไรนะครับ อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะครับ ที่ต้องหาไปเรื่อยนะ สะสมไปเรื่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ